เพราะเราอยากเห็นทุกคน “ยิ้มสวย” อย่างมั่นใจด้วยบริการทางทันตกรรมที่ครบครัน คุณหมอเฉพาะทางทุกสาขาอุปกรณ์ทันสมัยครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเอ็กซเรย์3มิตินะครับ เครื่องสแกนฟัน iTero นะครับ การมีตัวช่วยที่ดีทำให้การทำงานง่ายขึ้นเป็นร้อยเท่า เราถึงเลือกใช้ SMS2Pro ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อซะโทรุ อันโดนะครับเป็นผู้จัดการและก็ดูแล marketing ของคลินิกทันตกรรม Solf and Smile นะครับ คลินิกเราชื่อ Solf and Smile Dental Clinic นะครับมีบริการทำฟัน จัดฟัน ขูดหินปูน อุดฟันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็จะมีพวกจัดฟันใส Invisalign นะครับ แล้วก็รากฟันเทียมด้วยครับ อ๋อ ก็เพราะว่าเรานะครับมีคุณหมอเฉพาะทางครบทุกสาขานะครับ แล้วก็ใจดีเป็นกันเองนะครับ คุณหมอจะใส่ใจกับคนไข้ทุกๆเคสนะครับ ถ้าเป็นคุณหมอจัดฟันนะครับ คุณหมอก็จะอธิบายขั้นตอนอย่างละเอียดตั้งแต่เริ่มเลย ไม่ว่าจะมีการเอ็กซเรย์ก่อนเริ่มจัดฟัน แล้วก็อธิบายแผน แล้วก็ระยะเวลานะครับ นอกจากเรามีคุณหมอที่เชี่ยวชาญแล้วนะครับ เรายังมีอุปกรณ์ที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็น เครื่องเอ็กซเรย์3มิตินะครับ แล้วก็จะเป็นเครื่อง iTero ไว้สำหรับสแกนฟันนะครับนอกจากนี้นะครับ พนักงานของเราทุกคนยังให้บริการคนไข้อย่างเต็มที่ใส่ใจแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นกันเองกับคนไข้นะครับที่สำคัญนะครับคลินิกของเรามีการจัดคิวที่ดีไม่ต้องทำให้คนไข้รอนานนะครับ ก็จะทำให้คนไข้สามารถยิ้มแย้มแจ่มใสได้นะครับ ในแต่ละวันนะครับเรามีคนไข้มาใช้บริการที่คลินิกของเราเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นแล้วการที่เรามีระบบนัดหมายที่ดีนะครับ จะช่วยลดความกังวลของเราไปได้เยอะเลย พอได้ SMS2Pro มาช่วยในการนัดหมายคนไข้ทุกอย่างก็เป็นระบบมากขึ้น คลินิกของเรานะครับ มีคนไข้ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงผู้สูงอายุ การนัดหมายแบบ SMS2Pro นี้ถือว่าใช้งานได้ง่าย และก็ไม่ยุ่งยากวุ่นวายเลยครับ ไม่ว่าวัยไหนก็จะสามารถเข้าถึงได้เห็นนัดหมายของเราได้อย่างแน่นอน เมื่อก่อนนะครับเราใช้การโทรนัดหมายหาคนไข้ แต่คนไข้บางคนเขาไม่สะดวกที่จะรับสาย เราก็เลยหันมาใช้ SMS2Pro พอได้ SMS2Pro มาช่วยก็สะดวกสบายขึ้นเยอะเลยครับ คลินิกของเรานะครับมีทั้งหมด 3 สาขานะครับ มีสาขาพัฒนาการ สาขาลาดกระบัง และก็สาขารามคำแหง 71 นะครับ หากคนไข้คนไหนสนใจที่จะจัดฟันทำฟันหรือทำรากฟันเทียม จัดฟันใสนะครับสามารถติดต่อผ่าน Facebook ได้เลยนะครับ เพราะเราอยากเห็นทุกคน “ยิ้มสวย” อย่างมั่นใจ ด้วยบริการทางทันตกรรมที่ครบครันนะครับ การมีตัวช่วยที่ดีทำให้การทำงานง่ายขึ้นเป็นร้อยเท่า เราถึงเลือกใช้ SMS2Pro ครับ